โอเคพี่น้องสาวใบสิไปสิไปซื้อยาสูบบ่
เลยแล้วเขาสิไปเอา
อ่า
เอาขนมไปให้สมพูเลย
เท่าไรยาสูบนะแปดพัน
แปดพันแล้วเลือกสองพันเอาเอา
โอเคเอาสิบพันโอเค
เข้าใจด้า
ตอกเบิดทุกตัวเลยย่าเบิดทุกตัวเลย
เฮ้ยเลิกบ่ได้เราก็ช่วยสูบไปหั่นละพี่น้องเอ้ยเราตอนนี้เราก็ถือว่าดีขึ้นหลายยาสูบยาสูบก็ได้ห่างหลาย
เจอแล้วถามไปเทิด
เนาะ ถือว่าอาการดีขึ้นได้พี่น้องเอ้ยมาสองมื้อสามมื้อนี่
บ่บ่ต้องให้พ่อลูกแพทย์
ย่างผ่านอยู่
มาว่าจะได้
มาตอกแล้ว
มาตอกตะปู
มามาคอยจะขึ้นมา นี่คอยกำกับตะปูไว้เลยนี่นะ
ในใช้กระปู หักค่า
อดใจจบใจจ่ออยู่อยาก
ค่าตัดคิดคือว่า
แม่นคอยจะขึ้นอยู่เดี๋ยวนี้
ขึ้นขึ้นขึ้น
มามามา
ถือถือถือขึ้นรถตะปูนะ
ตะปูเต็มกำของไพ่นี่ย้ำ
ย้ำพี่น้องอืม
อ๋อแต่พอแพทย์เอาอันโกโดนั้นไว้เหยียบบ่ได้นี่
แค่นี้
<laughs>
มาของไพ่
อืม ก่อนก็ต้องที่นี่ก่อน
อ๋อตุกไว้จืนใจเลย
บ่ต้อง
ไอ้เทิดเอาผ้ามาสีชอนี่ลงนี่ มัน
ข้าวกาตอกคุโตได้เพราะว่าจะล้มมาเปิดไป
มันลกหูลกตาได้เถิด
ตลาดอะไรพอลูกแพทย์เนี่ยอันนี้เนาะเพิ่นจึงเอิ้นว่าพ่อลูกแพทย์
อันนั้นบ่ตัดออกนี่เวลาลมพัดเนี่ยแช่แช่แช่ได้
แม่นได้
มันบ่แม่นอันนั้นถ้ามีใบอยู่ในห่มไม้สังกะสีนี่หัวไว้พร้อม
อ่ะ
เดี๋ยว
ปกติ
เดี๋ยวมองไป
ยังทุนี่นี่นี่ตอกแล้ววะหรือมีตอกเล่มใหญ่แล้ววานนี่
ตกลงง่ายโชว์
เออใครเยอะสะ
แปดเบิดพอน้องแผดเฮ็ด
แอนเบิดเนาะดึงน้องวางไหมร่วมด้วยช่วยกันคนละเล็กคนละหน่อยคนละไม้ละมือ
อันนี้เนาะเพิ่นจึงเอิ้นว่าพ่อลูกแพทย์เนี่ย
สุดยอดจริงๆวะ
อืม
แม่น
อืม
อ่า
สมชื่อแล้วเนาะ
แม่น
ผมลุงกับย่องนะสมชื่อแล้วเราอะ
ผมซื้อแล้วพอน้องแขกว่า
มาตอกไปนะ
เอาลงบ่อผ้านะ
พ่อลูกแพทย์ได้
เป็นไปพันผู้นี้เนาะอ่ะเดี๋ยวนี้เห็นไหม
เออเพิ่นมีลูกแพทย์ใหญ่ซ้ำมันอาเทิดละลูกเพิ่นน่ะ
เอาลงก่อน
เออสองคน
ลูกนี่ก็พอบ่
สองคน
ลูกเนี่ยทำไอ้เทิด
โอ้ยว่าไปอยู่หันเนาะ
ผมไม่คอยพอแล้ว
ลูกใหญ่ช่างไอ้เทิดวะโอเครับอีกสองตัว
เฮ็ดโคแค่หนึ่งเบิ้งเอาออกมาพี่ก่อน
มึงจะพูดมาบ่
นี่คงจะพี่เด็กก็ได้ไป
มงจะพูดแล้วมาใกล้ทางทีทั้งนั้นมา
ท่านไหนก็ได้
มึงเท่าไหร่ก็ได้เบิด
มึงแต่พูดมา
ที่สบายใจ
หมดแล้วมองจะพี่แล้วไปมันจังใกล้ไป
บ่เฮาตานข่าวส่วนข่าวทางนั้นเพียงละ
เนาะ
แม่น
ยับรถพอแค่
ปากโตปากโตบัดนี้ฮะ
ตอกเบิดแล้วพอลูกแพทย์ ตอกเบิดแล้วว่า
แม่น
อันตรพานมันได้ย้ำแล้ว
บอกพยายามแล้วกิน
พยายามแต่ฮอดแต่ตัวกลางแล้ว
อ๋อแต่ตัวกลางยังตัวขอบชนขอบนะ
จนกรอบเหรอ
อ่า บนต่ออีกเด้ มันต่อนี้ผมมีปัญหาแล้ว
ลายแล้วก็นี่ฮะหกเจ็ดเหลี่ยม
เอาตอกพันเหล่มละ
ทำบาทดิบปับดิบปับ
ฮะ
คือเบื้องเมืองในผุนมันเลยไปกายเท่าอีกเลยเท่า
นี่เข้า
โอเค
มุงเลยเป็นยังบ่แพทย์แข่งลงมานี่
บ่ได้คนบ่เซียนมุงบ่เป็น
ต้องไอ้เทิดอย่างเดียววะ
มันหัว
หัวแล้ว
ไหนตัวนี้ย่ำบ่ตัวนี้เห็นแน่อยู่ด้วยนี่
ย่ำเหมือนกัน
อืม
หักไอ้ลีพอลูกแผดตอก
ได้เถิดที่อีลิมบอกพยายามเลยว่ากินนี่
น้ำ
โอเค
ย่ำทางใน
เอาเอาย่ำตัวไหนอีก
อ่าต่อ
โอเคพี่น้องเลย
ไม่แก้ว่ามันคัก
ปอดตัว
เนาะ
เอาดิครับเลย
อ้าว
ครับปล่อยลง
ตัวขี่รถไปพุ่นผู้เจ้าน่ะ
โดดลงมาโดด
รถไปใช้
ห้ามพูดได้กันโดดนะใจเย็นยังไงปะ
ว่าไป
ว่านี่บ่เจ้าไป
โอ้ไม่ใช่ประเทศห่างไต่มุ่งไล่เลยได้เพราะเขาไม่ได้ขึ้นเลย
แรงวาน
โอ
จะเลี้ยงงัว
้ มาวัด
ฮะ
มัดใส่เสานี่นะแต่ก็ไม่กล้ารถ
แล้วตอกใช่แล้วล่ะสิมัดอีกยังนี่
เออเออตอกใส่หั่นละ
นี่เพราะว่าเรามากลางข้ามกลางไต่เลยตัวนั้นไต่ไต่ชุดเลย
จิกอันอันละเล่มก็ได้ว่าเถิดเอ้ยโอเคแต่ว่าตอกยากเย้พี่น้องเอ้ย
เตรียมใกล้จะแล้วเลยมุงบ่หึงบันไดแล้วว่ามุงเนาะ
แม่น
มุงบ่หึงมาได้มุงนะ
บ่เหิงบ่บอกไป
บ่หึง
มุงนี่ต้องโอ้เคยมุงได้มันจังบ่หัว
ผู้เคยมุ่งกันแล้ว จังบ่หัว เพราะว่าข่อยบัดบ่เคยมุ่งตอกตะปูให้ข้าวคิวได้น้ำตอกได้อยู่หมู่บอกเด้
ไอ้คำไพ่ไอ้คำไพ่บ่มุง
มามาพ่อแม่มาตอกกันว่าได้อยู่นะ
ได้อยู่กับคนตียังบ่ว่างไอ้เธอตอกอยู่ มามากะ
ตอกไปได้
มาไอ้เธอลงมาก่อนมาเอาตอกอยู่ลุมพี่ เจ้าว่าจะขึ้นมุงอ่าให้เจ้าของเพิ่นขึ้นมุงเองก็ได้ เพิ่นจังมั่นใจดิยังบ่ฮู้อะ
ตอกเล็กใหญ่แล้วแหละขอโทษ
ยังไงล่ะ
ตอกตอกใส่เสาเลยเสาได้ปะคือปะ
มันได้ตก มันได้ตกก็ฮอดสามสามตัวคนแล้วจึงสิตูดไปตูดมาได้นะ
ฮะ
มันได้ตกฮอดสามเบิดสามเสาคนแล้วตูดไปตูดมาได้ปะ
ตอกนั่นไหนเกียดตอกเฮ็ดแถวอันนี้
บ่เทิดเราจะขึ้นไปจักตอกมุงอยู่รูปพี่บ่บ่เทิดหรือว่าขึ้นเทิง
มันบ่เข้าปะ
สิมุงอยู่รุมบ่หรือขึ้นเทิงวะ
โอ้มัน อันนี้มันหนา
เอาไว้
ข้ามออกเลย
เฮ็ดห่านก็ได้ง้อยเอา
เอาข้างในนะมันตั้ง
ไว้ใส่ตัวอื่นนะปะ
โอ้ตอกสี่ตัวหนึ่งนี่เนาะ
ฮะ
ไป
ตอกสี่ตัวหนึ่งอากาศเลย
ใช้ตัวกลางตัวนั้น
ไต่ไต่เลย
ไปกั้นแล้วบอกว่าวันไหนเดียวว่านะกูได้เอาสังกะสีออกมาบอกเถิดบ่
สามตัวผู้ใดจึงจะอยู่ได้
อ่ะปล่อยมันพ้นถึงช่างให้เนาะพ่อแพทย์
เอาวัดเป็นช่าง
อ่าพ่อแพทย์นี่มาต่อแค่นี้
นะ
ที่ว่าสิคักกว่ากับไปจักนี่
คัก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 
เอาทำทำทำมาทำกลางนี้แหละ
ทีมช่างเพิ่นจัดการอยู่
เอาดอกไม้นะ
โหมันข่อยยากมันต่ำมันแดมแห้งเอาบ่ได้คือว่ามันต่ำอื้อเจ้าเย็นได้ไงแม่นเหรอทอดได้นี่
ได้เลยเนาะ
ได้ล่ะ
นี่แต่หานั่นตอกอยู่บนทางนี้บ้านนะ
โอ้การนี่เลยนี่
นั่นแล้วก่อนนี่กับตอกตอนนี้แหละเออ
เอามาอีกไงเถิด
พื้นที่รอเทพื้น
มันจะขวางทางเข้าปะ
ให้บ่าวเทิด
เออกระถามพะมุงแล้วแค่เดียว แล้วก็ทอดนอก
โอ้
เนาะ
บ่บอสอันนั้น มาก่อนหมู่ละล่าบ่เดี๋ยวนี้มาตกของเราเนี่ย
รอหยัง
เป็นเอามาก่อนหมู่แล้วละ
มาก็ได้ก่อนหมู่ก็ได้เฮ็ดเวียกหลายเนาะ
แม่นช่วยกันเฮ็ดเวียกหลาย มาก่อนหมู่นี่ได้ตามหลังกันมากับบอกคำไพ่แม่นว่าบริหึมาจับมาเลยบวัดเสร็จหนึ่ง
ค่อยจัดการเลยปะ
จัดการเลย
เรื่องจับนี่ได้
แม่นโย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 
ทางโทรศัพท์เจ้านะเจ้าให้ปะแน่นอนแล้วนี่
เอาจังซั่นบ่นะมันถึงบ่นะ
บ่ ฮะ
ใส่เสาใส่ตัวกลางผู้ใดถึง
โอ้โห
ใส่สามตัวผู้ใด
นับที่บ่ขึ้นได้ตามเมาลิฮะ
นี่ต่อเห็นเรื่องยิบตรงนี้ก็ได้นะเพราะมันบ่รู้
บ่บ่เก่ารถเอาแรก
เตา เลย
เจ้า
ตบ
เจ้าฮอดแก้วหรือบ่
แกน
ไอ้อันอันดังไพ่อันนี้
มาห้ามบ่แพ้ทั่วเพิ่นสิรถนะหากบ่รถดอกตอกคูเล่มแบบนี้เนาะรู้ว่าก็ได้
รถรถรถเอาเลยตอกเลย
ตอกโลดตอก
ตอกตอก
ทางโน้นเนาะ
ตะปูโลด
กันดีกว่าแก้เด้
แบบมัน แย่มันแก้ไม่ยากเพราะ
แก้มันจะแก้ไม่ยาก
ตัวกลางมันนั่น
นี่ก็เขาต้องได้หาวิธีเฮ็ดทางลิ้นได้นี่
เอาลวดมาเอาตัวกลางมันนะ
โอเคเอาขาดขึ้นเลย
อันตัวกลางมันเอาขึ้นสองเซนในการ หาลวดมาเอาว่ะเพื่อเอาตู้ไปตู้มาได้สบาย
ตรงกลางใช้
ตัวมันเขาจะง่อยแล้ว เอาลวดมาเอาว่ะเอาตู้ไปตู้มาได้เอา
แบบนี้แหละตัวเฮาสิงอย
มัดยัง
เอามัดยาบ่ให้มันพลิกให้มันนั่นนี่แล้วบานเอาขึ้นแล้วนะเด็ว้าวไป
ตัวตัวได้สิผลิตนะ โอ้ย
ไปลิกอีกได้บ่เถิด
ยามันไหลแล้ว
บ่บ่แต่เอาอยู่ลุ่มจับ นี่อยู่ดอกคอยตอกปอกๆไปบ่ไรหรอก รับประกันตัวนี้นะ
เอาเดี๋ยวไต่ไปไต่ไปส่วนนั้นมันงื้อขึ้นเด้จ้ะมัดไว้ได้โดนหนา
ไม่ โอ้
อันนี้ฮะเจ้าจ้าเป็นเงิงนี่
เจ้าสิยืนจักนี่ แม่น
เฮาบ่ได้มาเหยียบโสนเฮาเหยียบงานกลางนี่
ฮิบมัดให้เราฮิบมัดให้เรา
โอ้ มัดโดนหนา
มัดมัดบอกคำไพ่ไอเดียบอก
มัดเดี๋ยวนี้
กันไว้ก่อนกันไว้ดีกูแก้มัน
คำไพ่
อันนี้
เป็นแล้วมันแก้ประทัน
ทำสิมุ้งฮะ
อย่าไปคัดขืนเบา
ตามโพด สูงพอเนาะ
อย่าไปคัดคืนบอกคำไพ่ต้องมัดไว้ก่อน
สูงโพดว่าก้มไปรุ่นก้มไป
อีกบ่บอส
มาโดนหนา
ฮะ
คอยสิมัดไว้นี่
มันมัน
นี่ยังหน่อยกัน
กันไว้ดีกว่า
ไปไปขึ้นมามุ้งไอ้เธอเจ้านำมันนี่
ยืนจางกระสีเบาครับไพ่
เรายังเสียอุปกรณ์อยู่ ตะกรุดนะ
นี่ ตัวนี้แล้วนี่
ตะก้อนบ่
เออเอาตัวก่อน
เอาตัวก้อนแล้วก่อน
เออตัวปลาแสนเอามานะเนาะ
ตัวแสนออกมา
เอาขึ้นไป
มันไปลง
โอ้ยบ่เห็นเป็นตาย่านก็ได้ดิ
แพทย์จัดการแล้วปะ
อีกวางไว้
แห้งแต่พอน้องแผดบ่
ว้า
นี่ไงให้พ่อน้องแผดก่อนย่านพ่อน้องแผดเฮ็ดปาดตีนนะ
พอแล้วบ่ย่านแล้ว
ย่านแล้วข่อย
ไปสิยะ
ข่อยและย่าน
ของไฟวิทยานหมู่
เก่งกระโดดหายเจ้าแก่แล้วก่อน
ให้ช่วยกันบัดทีอะ
ระวังมันดีดใช่ได้
บอกหายเจ้าแก่ผู้เดียวก็พอเออเยี่ยม
อ่าอันนี้เนาะเพิ่นจังเอิ้นว่าพ่อลูกแพทย์นะ
โอ้ย
เออ
ข่อยเป็นคนหมอย่องไปที่ย่องข่อยอยู่ฮัน
เอ็ง
เอาแต่ทั้งนี้บ่ไปนะเดี๋ยวเอาทั้งนั้นมาเอาเอาทั้งนั้นมามัดทางนั้นนะ
อันนั้นมา นี่เลยบางไพ่หนึ่งแผ่น
เอ็งโดน โดนมั่วมั่วยั่วใช่แล้วไปนี่เนาะ
<laughs> แต่กัดดีใจนะหมูย่องนี่
ให้ความหมู่ให้
ให้กูหมูให้
เอาสองแล้วละเอาสองขึ้นประกาศไว้
อ่า
หัวเกิดมุงเอง
อ่าเจ้าของเฮือนเนาะ
เจ้าของเฮือนให้เพิ่นขึ้นไปมุงเลยเพราะว่าเพิ่นเป็นมวยเด้เรามุงบ่หัว
ฉันก็คอยสิได้จบคลิปซ้ำนี้แล้วสะ
เอาพอใจแน่ใจไว้
อย่าจบบ่บอส
บ่ว่าดอกจบอีกแล้ว
เนาะ โย
จะพอจบนะ
เห็นไหนสะ
จบเลยเลย
มันนั่น
บ่ได้จบ
จบไปแล้วมันต้องเอาใช้ตัวนั้น
เพิ่นสิจบคลิปอีกแล้ว
เอาเห็นอะไรสะเนาะพอรู้แพทย์
บ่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 บอสเลย
จังหน่อยก่อนวะ
แม่นโอ้
ค่อย
ไอ้เทิดดันมาพี่เลย ดันมาจำปำพี่จำพาเขาพี่
เอาเอาเอาเดี๋ยวค่อย
เอาคุ้มเลย
อันนั้นเด้อไปซื้อน้ำก่อนเด้อ
คุ้มงานเลย
โอเค โอเค
ซื้อน้ำสิ
ไปเบิ่งข้างนั้นเด้อพอลูกแพทย์ลึกให้คอยเว้นไปแล้วบ่
แม่นแม่นจะเป็นไปครั้งแล้ว
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ก็คอยจะคอยยืนสังกะสีทางนี้
ค่อยตั้ง ค่อยตั้งไว้ไฟจีโคมนี่ค่อยจะบ่นี่
มวยผู้เฒ่าบ่
ไฟจีโคมนี่ค่อยบ่
จะว่ามวยอะไรก็โบราณบ่
มวยมวยโบราณแฮง
เอาบ่มวยโบราณ
บ่บ่บ่เด้อ
เอ้ยถ้าว่าเอาแล้วก็สิเฮ็ดมวยโบราณให้
บ่ดอก
ไปได้บ่วัดไปเบิ่งเถิดไล่บ่เถิด
ฮะ
ก้าวว่าได้ก็เจ้าย่องรถ
ขอแพทย์เดี๋ยวค่อยไปชื่อน้ำ
คอยเบิ่งก่อน
มาชูกินกันเด้อ
โดย
มันแข็งเนาะ
ดันขึ้นคุ้งเลยเด้อบ่เถิดเด้อเพราะว่ามันจังย้อนลงไปบ่ถึงหัวเพิ่นหลายโอเคแล้วนะแล้วเฮาก็ใส่หาง
พอดีละม่อมได้หาเนาะ
ฮะ
พอดีได้หาอันงัวมันย้อนลงกระดาษ
เออพอดี
ตัวไหน
นี่ไปตัดบ่
บ่แล้วดึงขึ้นมาจนมันฮอดดิ
ใช่
จนมันฮอดขั้นจำแล้ววะ
จำเลยดิ
จับไม้คุ้งไม้เป็น
เบิ่งอยู่บ่วัด
แล้วตัดออกเอามาเล็กมาตัดอันนี้อะ
ลงเท่าก่อน
ตัวนั้นผัดบัวแห่มาเฮ้ย
เดี๋ยว บ่วัด
ฮะคำเบิ่งดูคำบตัดล่ะอันชุดมาให้มันเพียงกันอยู่พี่พี่เออบตัดก็จะค้านตัด
เจ้าสิตัดแบบไหนมันยาวบ่
บอกว่ามันมันตัวหนึ่งมันสั่นตรงนู้นเนาะไอ้เธอ
โอ้ข้าวนะบ่
เอาตอกตอก
เอาตัวสั่นได้เป็นแบบ เกียนเอา
นี่
ตัดออก
ครับลงจังหน่อยแล้วตอกนี่
ผักอะไรนี่
คอยตอกปะ
สังกะสีบ่ตูดขึ้นอีกบ่วัด
บ่แล้ว มันจำจนมันจำพุ่นแล้ว
เออสู้ขึ้นจนจำบ่ได้
จับแล้ว ขาแป้นขาแป้น
พอดีป่ะนี่
เขาอะคำเอาแป้นออกก่อนโอเคอยู่
พอดีพอดี
เดี๋ยวทางลิ้นไว้เนาะ
แม่นพอดีตก
ไปไปชื่อน้ำกันเด้อ
โอเคโอเค
โอ้ยหมวกมันหลุดออกไหม
นะ
อันนี้ผมว่าตอบบ่เป็น เป็นเป็นเป็น
เขาเฮ็ดขี้ลุยคนเนาะไอ้เทิดโหหมวกนี่น่าเอ้า
ยังแต่ตัวต่อนะบริยามจะปูแปดอีก
บ่เป็นชิปแล้วบอกให้
ตัวดีได้
แม่น
นะ
คือ
บ่ต้องห่วง
ทีนี้ก็จบคลิปซ้ำนี้แหล้วพี่น้องเอ้ย
คือในสยดใช่สะ
บ่บ่บ่
เห็ดเอเฮ็ดแท้
หนักจะพบพ่อกันใหม่เนาะพี่น้อง
มันอันนั้นนี่มีตะปูใหญ่ตะปูชิปเด้ตัวคอยเฮ็ดนิ้วเนี่ยนี่เล็บหนึงนี่มีเล็บหนึงตะปูชิปคอยเอา
ภาพลง
วานตอกวานนี่
เอาไม้เอาไม้ตอกก็ได้นะ
อ๋อ
ตอกภาพแบบค่อยได้ไหม
บุกบุกมันจะบอนั่น
ตอก
แล้วมันอันนี้เนาะ
ฮะ
ทำเนี่ย
จะตอกยากบ่
มันไม่เดียวเนาะ
โอ้ยน้อยเดียวก็ตอกเพื่อจิกบ่ให้มันปิวอะ
จะมาพังนี้ตอกสบาย
ตอกเข้าจะแจบไม่เพื่อมันขับเคลื่อนได้เด้
แม่นมาบอส
เออ
สุดยอดอะไรนี่
นั่นแหละนี่ขึ้นเทิงเทิง
มาเผางัวให้ได้นี่นะ
นี่ติดอันข้าวเท่านั้นตัวนี้
เข้าไปใจ
ไปมาข้าวเดียวนี่
อ่า อ่า
ไปไปข้าวเดียวนี่เผางัว
ฮะ
ต่อยังยานมันออกมาบ่
บ่นะนี่ก็นะเพื่อความแน่
เผามันจะเป็นปล่อยออกมาแต่นั้นนะ
นิด
มันบ่ออกมาดอกคันออกมาก็จะไล่ดอก
เยอะถึงวะ
เดี๋ยวจะได้ไหม
เออไม่ใช่ครับ
ฮะ
เฮ้ย
เข้าโทรทัศน์ไปเด้อนั่น
โอเค โอเค
ฝนตกแล้วพอเห็นได้เหมือนฮอดครับ
โอ้ยโต๊ะข้ามอีกบ่บอกกับไผ
ได้ปะ
แน่นอนผมเบิ่งนอกนอก
ได้แล้วเนาะ
อ่าโทษบาทนี่พี่น้อง ขัดปันยังบาทนี่
ยอดป่ะ
ยอดชุดยอดของแท้แน่นอนให้ปลาเทิดและมุงเอง
หักว่าลิ้นเฟซบุ๊กบานนี้เนาะ
ได้น้ำแข็งปลอมมา ได้ยาสูบมาให้บ่าว
เว้ยน้ำแข็งปลอมมาใช้น้ำแข็งแข็อะไรนี่ล่ะ
เทิด
อ๋อ นี่เด้เราจะนั่นแล้วบัดนี้
เอ อ คักอาลีบาทนี่ฮะ
นี่พี่น้องเอ้ยเอาเงินให้เราสิบพันเราไปซื้อยาสูบแล้วว่ะได้ยาสูบซองหนึงแล้วก็ได้
เรือสอง
สองพัน
น้ำแข็ง
พันก็ได้น้ำแข็ง
โอ้เดือสองพันได้น้ำแข็ง
อืม
โอ้และ
ชื่อยาสูบมาให้อาเทิดได้ฮะ
ยกโป้ให้เลยมันนี่ให้มักชิปอ่า
ให้อาเทิดยืนให้อาเทิดเลยยาสูบก็ดี
โอ้
อ้าวยายยังมาทันสูบนี่
อ่าเตอ
โอ้ เราเว้า
มียาพนันสูบอีก
อาการเราถือว่าสุดยอดมันเนาะพ่อแพทย์เนาะ
ยายยังมาทันได้สูบนี่ถ้ายาสูบมันก็หมด
แมน
ไปซื้อยาสูบมาให้ผัวกะยืนให้ผัวเลย
ไม่แล้วว่ะ
แมนบอกที่เดือเราก็ซื้อน้ำก้อนอหยังหั้นนะเราฮู้จักแบบนั้นนะ
แมน แมน
คันซีมันคาแขวเรามีเด้อทำไมจิ้มแขวเขาน่ะ
โอ้ขอบใจขอบใจ
เอ อจากก็จากขนมข้าแขวพอน้องแพทย์
นิ้วเขาดิ
อ่าพี่น้องวันนี้ถือว่าเริ่มมุงแล้วมุงแล้วแล้วก็
นี่เบ็ดไพ่ซีพิสิทธิ์นี่เบ็ดของแท้นี่ อยากไปซิดว่าเบ็ดของแท้นี่
มุงแล้วนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วพี่น้องพออยู่แล้วบัดนี้ฮะเนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็จะได้โจกันเด้อพี่น้องไอ้ยาวหลายนาทีพอสมควรไว้พอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปในสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเอ้ย
อ่าต่อโมสิเต็มละได้ พอลูกแพทย์เอ้ยโมเต็มแล้วพอลูกแพทย์
โอ้ย
มาเบิ่งได้ไหม
ไปกระดาษคอยนี่สะอยู่แถวนี้นะเฮ้ยบ่เฮ้ยบ่บักหน้าด้าน
เรื่องของพ่อลูกแพทย์ก็เครื่องอะไรจะอ้ำนะฟ้าของผู้แพทย์ก็ได้หลายก็ค่อยแล้วค่อยได้ร้อยเดียวเพิ่นได้สองร้อย
ข่อยยังได้ปลายมัน
เอ้ย แจ็คแม่นว่าอย่างบ่บดเนาะ
เอาไปหอยไปก็ของนี่
อยู่พุ่นแล้วที่มาชนให้เพียง
ของผู้เพิ่นว่าไว้ตั้งไว้ห้านเด้อค่อยว่า
มา เป็นได้เถิดเป็นเรื่องบ่ ต้นเลยได้ ฮะ
แป้นค่าแป้นบ่แป้นค่างัดแป้นออกก่อนเลยจะโอเคยกเหรอปีกไม้แป้นนะตะกี้นะมันหนาเติบได้
บ่ต้องห่วงอะเถิดเราเป็นหมดนะพอได้นะเนาะ
เออ เคยเห็ดก็พอได้แหละ
แม่แถวโรซิ่งเนี่ย
อ่าพี่น้องมาต่ออีกคลิปที่สองที่สามพี่น้องเลยของยังอยู่บอนเก่า
บ่เฮิงบ่เฮิงก็น่าจะแล้วแหละค่อยว่า
ไอ้
มุง
มุงนี่
มันมุ่ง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 อันนั่นมุ่งห้องน้ำจะมันในซื้อแผ่นโลซิ่งเด้อมามุงเด้อ
สังกะสี
มันเดียวกันนี่แหล้ว
โอ้โห อยากได้โลซิ่งเพราะเอาสังกะสีนี่แล้วนี่
จะนำไหลบ่ทันบ่จะอยากได้โรซิ่ง
งบ งบพอบ่พอได้โลซิ่งน่ะสบาย
เอาสีแผ่นกันพ่อเลยโล
หยอดมือสาวใบก่อนกลับบ้าน
มันยังยังหากระยอดหมูนี่ก็ได้นี่อ๋อแต่เก่งอีหลีไอ้คือของเฮ็ดมาใช้อะไรฮะใส่แล้วก็แค่
เอาสังกะสีบ่มาเถิดอันเบิดจะบอกเด้อ
อืมตัดออกจากอันสิบเซนบ่ได้เนาะ
เอามีตัดมานี่หมอก
แล้วเจ้าเอาในตามมันยืนนี่หมอกก็ได้มันต่ำๆหนึ่งเนาะ
เอาตัดมานี่ตับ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 ออก
ถ่ายเอาค่อยได้กูบ่แพ้บ่ยอมถ่ายเอาเลย
เอาสังกะสีบ่
โอ้ยเจ็บแข้งแน่เอ้ยเจ็บแข้ง
ฮะเจ็บแข้งไม่สายเงือดแห้งหาเพลงหาก็ได้สองร้อยคนโตเต็ม
นี่
เป็น
น้ำแข็งนี่
ชื่ออย่างที่เขาแค่คนเดียว
ห้าดาวเด้
น้องแพทย์ที่เช็ดเชื่อนี่
อย่าเฮ็ดเด็ดขาด
ขอร้องละ
เอาลงเนี่ย
ขอร้องละ
ไอ้บอสเอาลงมาได้
ลงมาเหรอ
ไปไว้บ่นี่
ไม่เห็นบ่น้องแพทย์
อย่างที่หูถึง
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อขอใช้แข่งก่อน
หือข่อยบ่ได้ทอก
เออน้ำลายไปโชคเห็นครับ
เอ้ยใบเราจักความแฮง
คันมันยาวแล้วก็เขาหนีบออกไปเลยเขาเอาเอาใจมาหนีบออกอย่ามันตก
เอาพี่น้องบ้านนี้เนาะ
จะพุ่นมันเกิดการใช้หางลิ้น
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนได้ป่ะนี่
ลาไปใส่ไอ้เทิดละมุง
ไอ้เทิดบ่มุงบัดเดี๋ยวนี้นะมึงเนี่ย
เออ
แมน
เบาลิไปซื้อน้ำกันมาแข่งมาพี่น้องเนาะ
น้ำแข็งปอบ
บ่น้องแพทย์บ่ย่องจักดีไอ้กำไพก็ได้
น้ำแข็งปลอมเบาลีชื่อมาเพื่อมาฮอดพี่เปื่อยเบิดเย็นนุ่งเปื่อยเบิด
บ่ได้เย็นบ่
แม่ตัวเต็มนะ
รับรถง่ายติ้งโลด
เอา
โอเคบัด
โอเคพี่น้องเลยเนาะ
ย่องแน่ย่องแน่
เมารีบไปซื้อน้ำก้อนกับน้ำแข็งมา
แม่น
เก่ง
เอา
ไปกินน้ำเบาอุดิ
จังเลยเว้ย
เก่งจังเลย
เบาดีเก่งจังเลย
ให้มาซิป
โอเคพี่น้องเนาะ
โอเคโอเค พี่น้องจะได้ก็ฝากติดตามแล้วก็ไลค์ก็แชร์คือเก่าเด้อผมแม่พี่น้องระหว่างมุงเกาะเกยบ้านบ่เทิดพี่น้องเอ้ยเนาะสำบายดี